ดูดิขนาดแค่ไอ้ล่างมันยิงดักนะยังโคตรแรงอ่ะเพลินอ่ะเพลินอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้หายตัวแล้วหายตัวแล้วไอ้บ้า ลงมาเด้ลงมาเด้ นี่ไงใช้ล่างยิงใช้ล่างยิงกลับมาล่างครับ เสร็จครับโอเค สวัสดีครับเพื่อนคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปเล่น test server ซัมจอกเป็น test สุดท้ายกัน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยววันอังคารนี้เจ้าซัมจอกก็จะลงมาในสนามจริงแล้ว แหมเตรียมรับแรงกระแทกเตรียม phase shift หนีกันให้ดีนะสำหรับในครั้งนี้ครับผมก็จะลองเล่นเจ้า Ultimate Heshi ด้วยโดยใช้ Vortex ครับ แล้วก็ซัมจกครับผมใช้ปืนลำโพง Screamer กับ Howler ครับ แล้วก็มีคิรินกับกังอิวปืนใหม่ล่าสุดที่ติดมาพร้อมกับเจ้าซัมจกเลยบิสแซนกับสปินเตอร์ครับผมปืนลูกซอง slow ยิงประชิดประชิดเนี่ยบึ้มบึ้มเลย damage อะ แล้วตบท้ายด้วยเฮชีครับผมใช้หมู่ขวานทั้งสามอันเลยครับผมเพื่อนไปครับผมไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าซัมจกกับเจ้า Ultimate เฮชีใน test สุดท้ายเนี่ยจะเล่นเป็นยังไงบ้างซึ่งผมว่า test เนี้ยใกล้เคียงกับของจริงที่สุดแล้วที่จะเข้ามาในวันอังคารเลยครับผมไปกันเลยว้าวถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย ไปเฮชิเราจะไปโยนใส่ใครดีวะ <laughs> หรือเปล่าโอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยโดนจะโดนไอ้ดูนเนี่ยแหละจัดการหงายเงิบเลยนะโอเคครับโค้งไปก่อนครับแอบ เฮ้ย เฮ้ยมันมันมันใช่เหรอ ปืนลำโพงครับผมซัมจกมา เฮ้ยคือเรายิงไปก่อนนะ ทำไมเขาแบบ นี่โดนไปดิโดนไปดิ เสร็จดีครับเสร็จวะเสร็จวะล่วงเออแหมแก้แค้นแก้แค้นเอ้ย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 ไม่โดนว้าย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 ไอ้เน่ไอ้เน่ไอ้เน่แหม ทำมาเป็นโชว์ step ยิงข้างบน เอาเอาล่างไปก่อนอุ้ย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 คอนดอร์ครับ โอเคเรา cooldown skill ครับ โอเคโผล่มาปะล่ะโผล่มาปะล่ะ ไม่โผล่ละไม่โผล่ละ อันน่ายิงไปก่อนเลยครับ โอเคนะ เฮ้ยเราโดนอะไรอ่ะ เรายังไม่เห็นมีอะไรบินมาเลยนะ งงปะ เออ นี่แหละเอาดูดิขนาดแค่ไอ้ล่างมันยิงดักนะยังโคตรแรงอ่ะ โอ้โหดู เพลินน่ะเพลินน่ะ เราฮิวเลือดก่อนครับ นั่นแหละใช้ได้เลยเจ๋ง หายตัวไปครับเซต assist ครับ วู้ ไอเน่ไอเน่ไอเน่ครับกลับล่างมาก่อน เอาไปเอาไป อุ้ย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  นั่นไงนั่นไงถอดร่างก่อนครับ โอ้โหใครสิทธิ์อย่างบึ้มอ่ะ จัดไปดิ จัดไปครับผมมาเสร็จไปหนึ่งครับ อ้าวอะไรอะไรใครสิทธิ์แหม่เยอะเหลือเกินนะ อุ้ยหูย <laughs> นี่ไงนี่ไงนี่ไง เอาไปดีครับเซต เอาไปอีกถอดล่างก่อนครับ นี่เจ๋งเป้งวะ มายิงไม่โดนยิงไม่โดนโอ้โหตึมเลย เอาดักไปกินเอาดักไปกิน ว้าว แล้วนะไอ้บูกาซาริตัวนี้นะ นี่ไงนี่ไงเอาไปกินครับคือดักเอาจริงในตอนนี้มันจริงๆมันโหดนะแต่ว่าใน test อ่ะมันไม่มีนี่ไง มันไม่มี ไอ้นักบินก็เลยหายตัวไม่ได้ครับ เอาไปเอาไปยานแม่ลงไปครับ โอเคเราฮิวก่อน เขาเกิดไหม เสร็จดีครับล่วงไปอีกคนนึง เนี่ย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  ลบโอ้ยหุย <laughs> โดนกอรี่อู้แล้วดูดิตอนเป็นแถบเลยไปไปไปพระเอกของเราครับผม ซัมโจกครับผม ใช้ กังอิวกับคิรินนะ มูควานเป็นปืนกลางใช่ไหมจำชื่อไม่ได้ว่ะ <laughs> ไปเป็นแผงอะ ศัตรูลงมาโคหรือเปล่าเออไม่ได้สมศักดิ์ศรีหรือเปล่า โอเค หุย คิรินคิรินมูควานเหมือนกันแน่ๆเลยครับผมเอ้ยไม่ใช่มูควานดิ เฮ้ยอะไรมันหายตัวได้อ๋อ ตกใจเลย โอเคน่าจะหมดแล้วมั้งเฮ้ยมาอีกคนนึงครับตรงนู้นครับมากลับล่างก่อนเพื่อที่จะ cooldown skill มา สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไง โอเคครับไป ลุยกันครับ ถอดล่างก่อนเลยครับผมเพื่อที่จะเข้าไปเร็วๆ มาโชว์เอาจะโอ้โห <laughs> ทีเดียวทีเดียวรู้สึกว่า โอ้ my god โคตรแรงอ่ะ เออเราก็ลุยเข้าไปไปชี้กับไททันเนอะซ่าเกินไปไง อืมโอเคครับผมดูสกอร์ซะหน่อย อ่าประมาณนี้เลยแม่ เน่เน่เน่คือโอ้โห ปืนช็อตมาแล้ว โอเค มาเด้เอาเด้ หายตัวดีครับโถโถโถเกือบไปเหมือนกันนะ เฮ้ยแรปเตอร์มาครับ โอเคเราแอบก่อน เฮ้ยมาหนักเลยว่ะ ว้าว ว้าว ว้าวโอ้ยรอดรอดหิวก่อนเลย เฮ้ยปืนแตกเลยอ่ะ คือมันบางมากบางเวอร์ป่ะดูดิเลือดเหลือแปดหมื่นเกือบครึ่งหลอดเนี่ยคือแค่แปดหมื่นนะ โอ้โห นั่นไงนั่นไงนั่นไงหมดยาง skill หมดยาง โอ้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  โอ้โห <laughs> มันจะเป็นเรือรอดเหรอดูดิเรือสองแสนสามนะ คือมันแทบไม่มี <laughs> ความต้านทานไม่มีความต้านทานแหละเออแทบทำอะไรไม่ได้เลยถ้าเกิดเจอยิงในระยะประชิดใช่ไหมเพราะว่าปืนสมัยนี้มันโคตรแรงแต่ละอันน่ะ แล้วคือเราโคตรซ่าเลยว่ะโอเคเราทิ้งล่างไว้ตรงนี้ครับเพื่อที่จะได้แบบ ยิงได้ศัตรูโผล่มาก็จะยิงได้มามานี่เขาได้ชุดไหมครับ เออคือเราจะเล่นประชิดไม่ได้ว่ะเอาจริงนะ เอ้ยเย่เย่เย่ไป หายตัวก่อน <laughs> ไม่ได้จริงๆว่ะ ปืนอะไรมันสมัยนี้มันแรงเหลือเกินโอเคเราไปประชิดตัวนี้ครับ ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้หายตัวแล้วหายตัวแล้วไอ้บ้า ลงมาเด้ลงมาเด้ นี่ไงใช้ล่างยิงใช้ล่างยิงกลับมาล่างครับ เสร็จครับโอเค วู้ มามามานี่อันนี้อันนี้ใช่ไหมหายล่างหายตัวครับถอดล่างก่อน โอเค บางพอกันนะสองสองสองคนนี้เจอไกลๆยิงสอยเสร็จเลย อะไรนี่นี่นี่เฮชิเฮชิ โอ้ยคือทั้งดาร์กแล้วก็ทั้งไอ้ซัมโจกเนี่ยบางพอกันนะ <laughs> เฮ้ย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  ไปครับโดนมั้งวะไม่โดนเลยไม่โดนเลยครับสองนี่นี่นี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา สไลด์มาครับฟึบ เฮ้ยไม่โดนเลยเหรอ ไม่ใช่แล้ว โอ้โอดักครับ ป้าบเข้าไปครับเสร็จยานแม่ลงไปมีแพนทอมใช่ไหมอ่ะ ปึ้งงี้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  ชืบว้าว แอบก่อนครับผมเจาะโล่ด้วยนะเจาะโล่ด้วยนะ แดดไปครับ ว้าวเฮ้ยแพนทอมกลับมาว่ะป้าบเสร็จกิ้วกิ้วโอ้ย คือมันเยอะไปชุกชุมไป มาเอานี้ละกันครับผมซัมโจครับใช้สปรินเตอร์กับบิสแซนครับ ปืนลูกซอง slow แต่จะยิงใครเข้าบ้างไหมเนี่ยฮะ ปืนลูกซองที่เคยเป็นแบบโอ้โหโคตรแข็งอ่ะ มาโดนร่างยิงไปครับ อันนะอันนะอะแรปเตอร์แรปเตอร์ครับลองดูดิ คือวัดกับแรปเตอร์เลยป่ะ เฮ้ยยิงไม่เข้าเลย เวอร์ ถอดถอดร่างก่อนถอดร่างก่อนหุยหุย อะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยยิงไม่เข้าจริงเหรอ เป็นเล่นไป ว้าว ตลกร้ายมาก ปืนที่โคตรจะแรงขนาดนี้ยิงอันนี้ไม่เข้าเลย ยิงโดนในตูดเพื่อนเหรอเนี่ย เออ ประตูอุ้ยเต็มบ้านเลย ว้าว มาซัมโจกมา ปึ๊บ ปึ๊บ ติดลัดครับ เซตถอดล่างก่อนครับ ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก มา เอา ยิงไปยิงไปอุ้ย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  เกือบเลยโอ้โหเผลอไม่ได้เลยว่ะฮะฮะเผลอกันไม่ได้เลยใช่ไหมเพื่อนๆ โอ้โห เสร็จเสร็จเลย หมดแล้ว เพื่อนเราหมดแล้ว เฮ้ยไม่หมดอีก ไม่ยอมลงตัวกันเหรอฮะ เอาไปดิ เอาไปดิ เฮ้ยเมาเลอร์มา แล้วเฮชิเรานะ เฮชิสุดน่ารักของเรานะ จบเลย โอ้ยโอเคผมเพื่อนไปลงจอกันดีกว่า อือหือแต่ละคนตึงๆทั้งนั้น หรือว่าตัวเราบางๆเจี๊ยบเลยนะเจ้าซัมโจกเนี่ย โอเคครับผมดูสกอร์ซะหน่อยสิ โอ้ยกลับมาลงจอดแล้วครับผม เฮ้ยทำไมมันบางขนาดนี้ เจ้าซัมโจกเอาจริงนะ คือเลือดพื้นฐานมันก็สองแสน แต่ มันโดนแบบปึ้งๆ ทีเดียวร่วงเลยอย่างเงี้ย โดนดูนชุดเดียว โดนปืนลำโพงยิงทีเดียวร่วงหมดเลย เฮ้ย คือเจ้าซัมโจกเนี่ยผมว่ามันจะต้องใช้ปืนประชิดแบบนี้จริงๆเหรอ ถ้าเกิดเราใช้ปืนไกลจะไม่ดีกว่าใช่ไหมอ่ะ เออ แล้วก็เอา skill หลบหลีกแทน เออเออก็ต้องรอดูเพื่อนเพราะว่า ในเซิร์ฟจริงอ่ะมันจะมีนักบินใช่ไหมพอมีนักบินปุ๊บเหมือนว่า skill จะ heal เลือดได้ตอนที่มันหายตัวอะไรอย่างงี้ เออ น่าจะดีขึ้นนะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะ แม้ว่ามันจะเข้าไปประชิดได้ไปหายตัวเข้าไปประชิดเลย พอกลับร่างมาโดนยิงเลยนี่เสร็จง่ายๆเลยนะ เออว่ะ ก็ต้องรอดูกันในวันอังคารนี้ครับผมว่าเจ้าซัมโจกเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง แต่สำหรับเจ้าเฮจิเอาจริงแม้ว่ามันจะมีแดดนะ มีโล่ม่วง มีโล่เหลืองหลายชั้น แต่เจอเจาะโล่เข้าไปมันก็ไม่เหลือป่ะ อ่ะแล้วอย่างโล่ม่วงครับผมถ้าเกิดใครยิงโล่ม่วงอ่ะมันก็จะสะสม damage ทำให้เจ้าเฮชิเนี่ยยิงแรงขึ้น ยิ่งยิงเยอะก็จะยิงแรงขึ้นและมันสะสมจนจบเกมเลยนะ ไม่ได้แบบ สิบ วินาที ห้า วินาที อ้าวก็ต้องรอดูกันแต่ว่ามันจะได้กันง่าย ๆ หรือเปล่า คือเจ้า ultimate อ่ะมันได้ยากอยู่แล้วแล้ว Vortex จะใช้จริง ๆ เหรอ ไม่ใช้ Discipline เหรอไอ้ปืนโยนระยะ ห้าร้อย เมตรอ่ะ เพราะว่า Vortex มันแรงก็จริงแต่มัน สามร้อยห้าสิบไงโหลดก็นาน หรือว่าเจ้า Discipline จะโดน nerf หรือเปล่าอ่านก็ต้องรอดูกันอีกแล้ว แล้วเพื่อนๆล่ะครับผมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างกับเจ้าซัมจกใน test สุดท้ายนี้ ซึ่งของจริงจะมาในวันอังคารนี้แล้วนะ ก็มาคุยกันได้สำหรับวันนี้ผมและซัมจกและเฮชิขอตัวก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย บอล